สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวล่างแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักพัน2ครั้ง บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่าง บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5บวก1มีตัวเลข3ตัวนะครับ มาดูงวดแรกนะครับ สูตรมันเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก847 377 50 เป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับนี่ตำแหน่งแรกคือเลข8ตรงนี้นะครับ8บวกหมื่นนะครับบวกเลข4บวกเลข4หลักหมื่นและบวกหลักพันอีก2ครั้ง นะครับบวก10บน1ครั้ง บวกหน่วยบนอีก2ครั้งนะครับและบวก10ล่าง1ครั้ง จะเรียงไปตามนี้เลยนะครับ8บวก4 7ที่บวกกัน2ครั้งได้14บวก7แล้ว7 7 14บวก5แล้วตำแหน่งสุดท้ายมันจะบวก2บวก2คงที่นะครับ8ในบวก4ได้12 12บวก14ได้26 26บวก7 33 33บวก4 37 37 47 47มาบวกอีก5 52 52 53 54ได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร จะบวก5แล้วบวก1นะครับ4บวก5ได้9นะครับ9ก็ เป็น10ก็คือ0 490แล้วผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดถัดมาเนี่ย มันออก54นะครับ54 5บวก4ก็คือ9ก็จะเข้าแต้ม9ตัวนี้ ก็ถูกนะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับสูตรเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ เอางวดถัดมานะครับเราก็เอาตามที่ ขีดไปเลย1แสน1ครั้ง10,000หลักหมื่นหลักพัน2ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยบน2ครั้งแล้วก็10ล่างนะครับตามนี้เลยนะครับ8บวก1 8 8 16แล้วบวก9 7 4บวกกัน2ครั้งได้8บวก5แล้วบวก2บวก2คงที่8บวก1ได้9 9นี่บวก16ได้25 25บวก9 34 34บวก8 42 42บวก5 47 47 48 49 ได้เลข 9 เป็นเลขเด่นเลขแรก สูตรบวก 5 9 5 ได้ 14 4บวก 1 ได้ 5 9 4 5 นะครับ แล้วผลรางวัลมันออก 32 งวดถัดมาเลขท้าย2ตัวล่างออก 32 ก็คือแต้ม 5 นะครับ3บวก 2 ได้ 5 เข้าที่เลข 5 เป็นแต้มรวมนะครับ งวดถัดมานะครับ หลักแสน 1 ครั้ง หลักหมื่น 1 ครั้ง หลักพัน 2 ครั้ง 10 บน 1 ครั้ง หน่วยบน 2 ครั้ง แล้วก็ 10 ล่าง ไล่ไปตามนี้นะครับ 7 บวก 5 บวก 14 7 7 14 นะครับ แล้วบวก 6 บวก 6 3บวก 3 ได้ 6 แล้วบวก 3 ตำแหน่งสุดท้ายบวก 2 บวก 2 คงที่ 7บวก 5 ได้ 12 12บวก 4 ได้ 26 26บวก 6 32 32บวก 6 38 38บวก 3 41 41 42 43 ได้เลข 3 เป็นเลขเด่นเลขแรก สูตรบวก 5 3บวก 5 ได้ 8 8บวก 1 ได้ 9 ได้ 389 นะมาดูเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดถัดมามันออก 36 3บวก 6 ได้ 9 เข้าแต้ม 9 นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ ก็เราไล่ไปตามสูตรเลยนะครับ หลักแสน 1 ครั้ง หลักหมื่น 1 ครั้ง หลักพัน 2 ครั้ง 10 บน 1 ครั้ง หน่วยบน 2 ครั้ง แล้วก็ 10 ล่างนะครับ เลข 6 หลักแสน หลักหมื่นก็เลข 6 หลักพัน 2 ครั้ง 9 9 18 10 บนเลข 8 หน่วยบน 2 ครั้ง 7 7 14 แล้วก็ 10 ล่างคือเลข 3 บวก 2 บวก 2 คงที่ 6 บวก 6 ได้ 12 12 บวก 18 ได้ 30 30 บวก 8 ได้ 38 38 บวกอีก 4 42 42 52 52 บวก 3 55 55 56 57 ได้เลข 7 เป็นเลขแรกนะครับ 7 บวก 5 ได้ 12 2 2 บวก 1 ได้ 3 7 2 3 นะมาดูงวดถัดมา 2 ตัวล่างออก 8 5 นะครับ8บวก 5 ได้ 13 เข้าเลขที่เลข 3 ตัวนี้ ก็ถูกนะครับเอางวดถัดมานะครับไล่ไปตามสูตรเลยนะครับ หลักแสน 1 ครั้ง หลักหมื่น 1 ครั้ง หลักพัน 2 ครั้ง หลัก10 บน 1 ครั้ง หน่วยบน 2 ครั้ง แล้วก็ 10 ล่างนะครับ เอา 2 บวก 6 บวก 6 2 ครั้งก็ 6 6 12 บวก 2 แล้วก็ 7 7 14 บวก 8 บวก 2 คงที่นะครับ 2บวก6ได้8 8บวก12ได้20 20บวก2ได้22 22บวกอีก4เป็น26 26เป็น36 36บวก8 44 44 45 46ได้46ได้เลข6เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวก5 6บวก5ได้11 1บวก1ได้2นะครับ6 1 2แล้วมาดูผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดถัดมามันออก06 0บวก6ได้6นะครับได้แต้ม6เข้าที่เลข6เข้าที่เลข6ก็ถูก เอางวดถัดมานะครับก็ไล่ไปตามสูตรเลยนะครับหลักแสน1ครั้งหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้งแล้วหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบน2ครั้งและหลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ เลข2บวกเลข1 3บวกกัน2ครั้งได้6แล้วก็บวก8 8 8 16บวก0แล้ว ตำแหน่งสุดท้ายบวก2คงที่2บวก1ได้3 3บวก6ได้9 9บวก8ได้17 17บวกอีก16 33 33 34 35นะครับได้35ได้เลข5เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวก5บวก1 5บวก5ได้10ก็คือ0 0บวก1ได้1 5 0 1ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดถัดมาออก87 8บวก7ได้15เข้าแต้ม5นะครับ เข้าแต้ม5เอางวดถัดมานะครับเราก็ไล่ไปตามสูตรหลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้งหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบน2ครั้งแล้วหลัก10ล่างนะครับ ก็จะได้2บวก5บวก2นะครับ1บวกกัน2ครั้งได้2แล้วบวก0บวก9 9 18นะครับ บวก8แล้วบวก2บวก2คงที่2บวก5ได้7 7บวก2ได้9 9นะครับบวก18ได้25 25บวก8ได้33 33 34 35ได้35เท่าเดิมได้เลข5เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวก5ก็ได้10แล้วก็บวก1ก็ได้1นะครับ501แล้วผลรางวัล เลขท้าย2ตัวล่าง งวดถัดมา มันออก20ไม่น่าจะใช้35นะครับผมน่าจะบวกผิดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนนะครับ รีบ บวกเร็วเกินก็ ทำให้บวกผิดได้นะ เอาใหม่นะครับ2เนี่ยบวก5ได้7 7บวก2ได้9 9เนี่ยบวก18 9บวก18ได้27 27บวก8 35 35 36 37นะครับได้37นะครับโทษทีนะครับ บวกผิดไป ตรงนี้ต้องได้37นะครับได้เลข7เนี่ยเป็นเลขเด่นเลขแรก7เนี่ยมาบวก5 7บวก5ได้12ตรงนี้ต้องได้เลข2 2เนี่ยมาบวกอีก1 2บวก1ก็ได้3ตรงนี้ถึงจะถูกนะครับเมื่อกี้นี่ บวกเร็วไปหน่อยก็เลยบวกผิด คราวนี้เรามาดู ผลรางวัลงวดถัดมานะมันออก20นะครับ20ก็จะเข้าที่เลข2ตัวนี้ เป็นแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ นี่ก็ถูกนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ เอาตำแหน่งเดิม หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้ง หลักสิบบน1ครั้งหลักหน่วยบน2ครั้งหลักสิบล่าง1ครั้งนะครับ5บวก5 9 9ใน18แล้วก็บวก5 2บวก2ได้4บวก2แล้วบวก2แล้วบวก2คงที่5บวก5ได้10 10บวก18เป็น28 28บวก5 33 33บวก4 37 37 38 39 40 41นะครับได้41ได้เลข1เป็นเลขแรก1บวก5ได้6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ดังนั้นมาดูงวดถัดมาเลขท้าย2ตัวล่างออก06นะครับก็คือแต้ม6แต้ม6เข้าตัวนี้นะครับเข้าเลข6มาดูงวดถัดมานะครับก็คำนวณ แบบเดิมหลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยบน2ครั้งแล้วก็10ล่างนะครับ5บวก0 7 7 14แล้วบวก9 2บวก2ได้4แล้วบวก0บวก2บวก2คงที่5บวก0ได้5 5บวก14ได้19 19บวก9ได้28 28บวก4 32 32 33 34นะครับ ได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรก4บวก5แล้วก็บวก1 4บวก5ได้9 9บวก1ก็ได้10ก็คือ0ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดถัดมามันออก91นะครับ91 9ในบวก1ได้10ก็คือแต้ม0เข้าเลข0นะครับเป็นแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ เอางวดถัดมานะครับก็คำนวณตามเดิม หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้ง10บน1ครั้ง หน่วยบน2ครั้ง10ล่าง1ครั้งนะครับ9บวก4แล้วก็หลักพัน2ครั้ง9 9 18แล้วหลัก10บนเลข4หลักหน่วยบน2ครั้ง6 6 12แล้วหลัก10ล่างเลข9แล้วบวก2 บวก2คงที่นะครับ9นี่บวก4ได้13 13มาบวก13 13บวก8ก็21 21เป็น31 31บวก4 35 35 36 37 37เป็น47 47นะครับมาบวกอีก9 56 56 57 58นะครับ58ได้เลข8เป็นเลขเด่นเลขแรก8บวก5ได้13 3บวก1ได้4นะครับ งวดถัดมาเลขท้าย2ตัวล่างออก26 2บวก6ได้8เข้าที่เลข8นะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ ใกล้จะถึงงวดล่าสุดแล้วหลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้ง หลักพัน2ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยบน2ครั้งแล้วก็10ล่างนะครับดังนั้นจะได้เลข2บวก4 5บวกกัน2ครั้งได้10บวก2 4บวกกัน2ครั้งได้8นะครับแล้วบวก2ตำแหน่งสุดท้ายบวก2คงที่2เนี่ยบวก4ได้6 6บวก10ได้16 16บวก2ได้18 18บวก8ได้26 26บวก2 28 28 29 30นะครับได้30ได้0 0บวก5ได้5 5บวก1ได้6นะครับ ได้0 5 6นะครับมาดูงวดล่าสุดนะครับ เลขท้าย2ตัวล่างเนี่ยมันออก50 50 5บวก0ก็ได้5แต้ม5แต้ม5เข้านะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่16สิงหาคมนะครับผมก็ใช้เวลาคำนวณไปหลายงวดเหมือนกันนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่เราจะใช้หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้งหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบน2ครั้งแล้วก็หลัก10ล่างคำนวณตามที่ผมขีดเอาไว้ได้เลยนะครับ หลักแสนคือเลข8หลักหมื่นคือเลข1แล้วก็หลักพัน2ครั้ง1บวก1ได้2แล้วก็หลัก10บนคือเลข5หลักหน่วยบน2ครั้ง2บวก2ได้4หลัก10ล่างคือเลข5แล้วก็ บวก2บวก2คงที่นะครับเดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะเดี๋ยวผิด8 1 1บวก1ได้2บวก5 2บวก2ได้4บวก5แล้วบวก2คงที่นะครับถูกต้องนะครับคราวนี้ก็มารวมนะครับ8บวก1ได้9 9บวก2ได้11 11บวก5ได้16 16บวก4ได้20 20บวก5ได้25 25บวก2ได้27ได้เลข7เป็นเลขเด่นเลขแรก7เนี่ยมาบวก5แล้วค่อยมาบวก1นะครับ7บวก5ได้12 2บวก1ได้3ดังนั้น เราก็จะได้แต้มรวม2ตัวล่างนะครับอันนี้ผมก็จะลองทำให้ดูนะ แต้ม แต้มรวม2ตัวล่างงวดนี้ได้7 2 3นะครับ7 2 7 2 3เดี๋ยวเรามาดู ว่าเรา จะได้เลขอะไรบ้างนะครับ7 2 3เอามาดูว่าถ้าได้แต้ม7นะครับ แต้ม7ก็ไล่ไปตั้งแต่70นะครับ70แล้วก็16 2 2 5 3 4 4 5 6 7 8แต้ม7ก็คือ8 9 1 2 3 4 5 8 9 9 8โอเคประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าแต้ม7มานะครับ ในเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ ก็จะมี ตัวเลขที่คาดว่าจะมา2ตัวล่างก็คือ70 16 25 34 89ไปกลับนะครับผมอาจจะกลับเป็น07 61 52 43 98นะครับ คราวนี้ถ้าจะเป็นแต้ม2แล้วนะครับ ถ้าแต้ม2มานะครับ แต้ม2มาจะได้เลขอะไรบ้างนะครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับผมย้ำว่าถ้าสูตรไม่หลุด แต้ม2มานะครับ ก็จะมี2 0นะครับ 1 1 2 2 0ไปแล้ว3 3 9นะครับ3 9 4 8แล้วก็57เหลือเลขเบิ้ลอีกอันหนึ่ง6 6 1 2 3 4 5 6แต้ม2เนี่ยจะมีตัวเลขเยอะนิดนึงนะครับมี6ชุดนะครับ20ก็ได้แต้ม2 11ก็ได้แต้ม2 39ก็ได้แต้ม2 48ก็ได้แต้ม2 57ก็2แล้วก็66นะครับ คราวนี้ตัวสุดท้ายแต้ม3นะครับ ถ้าเป็นแต้ม3นะครับถ้า7 2ไม่มาถ้าเป็นแต้ม3เราจะได้เลขอะไรบ้างในเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ ก็จะมีนะครับ30ก่อนเลยนะครับ30 12แล้วก็21 30 4 49 5 58นะครับได้58แต้ม3 6 6 7 6 7 8 9 0 1 2ครบนะครับ6ถ้าเป็น7ก็เป็น7 6 8ก็58 9ก็49 0ก็30ครบ ดังนั้นแต้ม3จะมีอยู่5ชุดนะครับ นี่คือตัวเลข2ตัวล่างนะครับ ที่คาดว่าจะมานะครับ อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข ในสูตรของผมเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ตรงท่านอื่นก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้คือถ้าสูตรมันเข้า คือถ้าสูตรแต้มรวม2ตัวล่างสูตรที่ผมลงให้ใหม่เนี่ยมันเข้าตามนี้7 2 3ถ้ามาตัวใดตัวหนึ่ง ในนี้จะมี2ตัวล่างถูกอยู่ชุดหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนท่านผู้ชมต้องไปพิจารณากันเอาเอง ก็ต้องกลับไปด้วยนะครับนี่อย่าง30ก็03 12ก็21 49ก็94 58ก็85กลับกันนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ลงให้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับส่วนสูตรอื่นเดี๋ยวผม จะทยอยลงให้นะครับแต้มรวม2ตัวบนลงแล้ว2ตัวล่างลงแล้วเหลือแต้มรวม3ตัวบนนะครับช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ หรือถ้ายังไม่ถูกใจก็รอดูสูตรใหม่ที่จะลงให้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ